ขอถามนะงานอะไรเหรอครับนี่ งานเดินเดินงานอะไรเหรอครับ
กีฬาสีโรงเรียน
กีฬาสีโรงเรียนโรงเรียนอะไรเหรอครับ
อนุบาลอุบลค่ะ
อนุบาลอุบลเนาะโอ้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กลัว
อ่ะหยุดก่อนค่ะ หยุด
โอ้น่ารัก
หยุด แล้วหยุด ค่ะแถวที่หนึ่งมา
มีหาวนอน โอ้ โอ้มียอดมนุษย์ด้วย โอ้โหมาดูเอาเด้อใครเป็นใคร มีแมงมุมด้วยสไปเดอร์แมน ครับ แน่ ครับครับ ยอดมนุษย์ด้วยโอ้ มาริโอก็มามาริโอก็มา
แกต้องไปลิฟต์ไม่แกต้องไปกินน้ำ
ยอดมนุษย์ด้วย ไปแล้วไปแล้ว นึกว่าจะไม่น้อยนึกว่าน้อยๆยาว <laughs> ใหญ่มากเลย แยกอุบลแยกบุญนิยมครับตอนนี้ อ๋อ วันนี้วันที่ 15 มกราคม 2566 นะครับวันนี้ มีการเดินพาเหรดนะครับ น้องๆจากโรงเรียนอนุบาลอุบล แฟนตาซี ครับ ขอบคุณ <laughs> ยาวเลยกระบวนยาวมากเลย ครับ ครับ โอ้โหหนูน้อยอนุบาล ลูกหลานไทยเบิ้งเอาเด้อโอ้อนุบาลน้อย ไม่เป็นแถวแล้ว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว น่ารักมาก โอ้ยาวตอนนี้เราอยู่อุบลนะครับกลางเมืองอุบลเลยแถวอุทยานบุญนิยม มีงานกีฬาสี แต่ว่าน่าจะหลายโรงเรียนมารวมกันนะ สีแสดสีแสด
เดี๋ยวนี้สองคนทางหน้าหน่อยลูก
ยาวมาก พระบรมฉายาลักษณ์ด้วยนะครับโอ้สวยงาม ลูกหลานเมืองอุบลเด้อ ระวังรถนะครับ
เอาชะลอชะลอชะลอ
โอ้โห สีแสดสีแสด โอ้นักเรียนเราเยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ ประมาณเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดโรงเรียน3,500
3,500 คนโอ้โหเยอะมาก 3,500 โอ้ จากโรงเรียนอะไรนะอนุบาลอุบลหรือเปล่าโอ้โหนักเรียน 3,000 คนเลยเหรอ เยอะมาก กีฬาสี กีฬาสีมีกี่วันคะนี่
หนูจำได้ว่าวันนี้เป็นวันสุดท้าย
ประมาณ อ๋อวันสุดท้ายแล้วเหรอเนี่ยอ๋อแข่งกันมาแข่งมากี่วันแล้วเนี่ย
ตั้งแต่วันอังคาร
อังคารละอังคารพุธพฤหัสศุกร์โอ้3-4 วันแล้ววันนี้วันสุดท้ายแล้วเหรอ อ๋อมีอะไรพิเศษอีกไหมวันนี้เดินพาเหรดแล้วมีอะไรอีกไหมฮะ ไม่มีแล้วเนาะ
ที่ในโรงเรียนแข่งอะไรอะลูก
<laughs>
กีฬาอะไรที่โรงเรียนวันนี้
กีฬาสีป่ะ
แข่งอะไรคะในโรงเรียน
ถาม
วิ่งแข่ง
ถามโอ้วิ่งแข่งแล้วถามคุณครู
วันนี้มีกีฬาค่ะ
ไอจัดมากี่วันแล้วเนี่ย
ใน จัดมา ตั้งแต่วันที่12
12เลยเนาะอันนี้วันสุดท้ายใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่วันที่8 5 วัน
อ๋อ
8 12 13
วันนักเรียนเยอะมาก3,000 คนเยอะมาก
3,000 กว่าคนค่ะ 3,000
ลูกหลานอุบลไลเลย
ค่ะ
<laughs> ตั้งแต่ชั้นไหนถึงไปอนุบาลเล็กเลยบ่
อนุบาลถึงป.6 ค่ะค่ะ
ป .6 เนาะ โอ้ขอบคุณ
อนุบาลถึงป .6
โรงเรียนอนุบาลอุบลเนาะ
ค่ะอนุ
โอ้โหเยอะเยอะมากขอบคุณครับ ครับ โอ้ ร้อนมากบอกร้อนมาก
เอาจนผิวแห้งหมดแล้ว
อ๋อ แฟนซีสีแสดเนี่ย ป๊อด3,000 คน มันธรรมดาเด้3,000คนมันธรรมดาเด็กน้อยนะป๊าด นักเรียน
ทั่วเมืองอุบล
อันนี้ใกล้ๆนี่แม่นบ่อยู่นี่นี่แม่นบ่อยู่ไสโรงเรียนเพิ่น
เฉพาะอนุบาล หาหลานสาวอยู่เด่น
โรงเรียนเพิ่นอยู่หม้องใด
อนุบาลอนุบาล
นี่อยู่ใกล้ๆเนี่ย
ตรงที่เมือง
ป๊าด
เฮ้หาหลานที่บ่เห็น
สีแสดอันนี้สีแสดปอใด
สีอะไร
ถามคุณครูถามคุณครูเพิ่นไป
ถามแล้วมันมาอยู่ที่หลังมันจะไป
อ๋อขนมด้วย อยู่หน้าบุญนิยมเองนะครับที่อุบลนะครับ